สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน นี่นะครับ ถ้าชาวบ้านไปเป็นพยานนะ นี่นะพี่น้อง FC นี่นะ นี่นะ นะ สิ่งที่มันจะโดนนะ ปากดีเข้าไปอีกนะ ยิ่งบักทนวยกวยเสียงนี่เป็นทนายให้มัน แล้วทีนี้มันทำกับชาวบ้านแบบนี้ ไม่รอดครับ กูบอกเลย ไม่รอดนะ เขาไม่กลัวหรอกทีนี้นะ ทำไมเขาไม่อยากยุ่งตอนนั้น แต่มึงมายุ่งกับชาวบ้านไงทีนี้ เขาไม่อยากยุ่งไงตอนนั้นชาวบ้านน่ะนะ แต่มึงมายุ่งกับชาวบ้านทีนี้ เห็นไหมล่ะ มวลชนชาวบ้านนะ กูจะบอกให้เลยนะ การที่มึงทำแบบนี้มึงโง่ไง มึงโง่ไง คิดว่ารู้จักตัวตุ่น รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ อ้างแต่ว่าเป็นผู้เสียเส้น เป็นผู้สร้างความเดือดร้อน สร้างความวุ่นวาย สร้างความชิบหาย เห็นไหมครับ ไม่ได้สร้างประโยชน์ ไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรนะ โอ้ มึงช่างน่าภาคภูมิใจเนาะ กับเรื่องแบบนี้เนาะ เรื่องไม่เป็นตาสิแตก ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้กับหมู่บ้าน ให้กับ มีแต่สร้างความเดือดร้อนล้วนๆ ครับ สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบงชาวบ้าน สร้างปัญหา ถ้าดูแลดีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูแลไม่ดีครับ เอาดันๆ 700 ไร่หรือ 20 ไร่ เอาตามผัวไงครับ กลัวผัวไปสิแตกบางไห้ โอ้ย ก็ซ้อนท้ายแอดแปด แอดแปดไปทีนี้ ไม่ได้สนใจครับ มีหน้าที่เซิงอย่างเดียว มันสิแตกก็มันสิแตกซะติ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ค่ะ อย่ามันไปสิแตกบางไห้ค่ะ มันหมดเงินค่ะ ตำรวจสิจับผัวปอดมันค่ะ มันสิบ่ได้เชิงค่ะ บัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว นะครับ มันเป็นแบบนั้นได้ทีนี้นะครับ ไม่ได้สร้างคุณงามความดี ไม่ได้สร้างความดีให้กับอะไรหมู่บ้าน ให้กับชุมชนเลยนะ สร้างแต่ความเดือดร้อน สร้างแต่ความชิบหายนะ คนที่โดนนะ ก็ไปสงสัยคนนั้น สงสัยคนนี้ โดนทีนี้ บางคนก็เสียค่าปงค่าปรับ ค่านั่นค่านี่ ตรวจเยี่ยวตรวจขี้ จับได้หนึ่งในสองในทีนี้พี่น้อง FC นะ นะครับ เสียค่าปรับอีกแล้วทีนี้ ไม่ธรรมดาเลย แล้วมึงออกให้เขาไหม คิดว่าเขาภูมิใจ คือว่าเขาพอใจมึงเหรอ ทำไมจะไปสงสัยเขา ทำไมไม่สงสัยตัวเอง นะครับ แบบนี้มันเป็นแบบนี้ อะไรนี่ ไปยุ่งกับชาวบ้านก่อน ชาวบ้านมีความอดทนจำกัดเหมือนกันค่ะ คิดว่าตัวเอง ครับ เขามีความอดทน อะไรนี่ คงมีชาวบ้านกล้าทำกับนางหรอก เฮ้ย คงไม่มีบ่ อ๋อ อย่าไปเว้าเด้อครับผม อย่าไปเว้าเด้อ อย่าไปเว้าเด้อ คนเฮามันก็มีลิมิตคือกันได้นะครับ มันเหลืออดเหลือทนแล้วเนาะ อันอย่าไปเว้าเด้อครับผม <laughs> นะครับ เจ้ายินอยู่บ่ตอนนี้นั่นนะ เขาว่าจังใดยายจังใดนั่นน่ะ อันยายปู้ออกมาเว้านะ ตัวตอนนี้นั่นนะ <laughs> นะครับนะ ชาวบ้านมันเหลืออดเหลือทนแล้วได้นะครับ ตาสว่างแล้ว เพราะอีนี่เป็นคนอะไร เป็นคนให้บักหัวดูไปร้องเรียนไง ไปร้องเรียนไง มันจะไปรู้ได้ยังไงบักหัวลูกนิมิต ถ้าไม่มีคนสั่งการ ถ้าไม่มีคนไปชี้แปลง อ้าว คุณร้อง แต่ไม่รู้ว่าแปลงไหนแปลงไหน คุณจะไปร้องได้เหรอครับ เอาคิดสิครับ เอาสมองคิดครับ มันต้องมีคนในไง ไปเล่นเขาทำไม นะครับ อันนี้เหรอครับ แมนโอส้นตีน แมนแต่ปากมึงเลยอีสัตว์ นะ ดูจากไหน ดูจากกันนู่น ก่อนก็อะไรไปถ่ายเขาเล่นไฮโลไฮโลนู่น อะไรน่ะ ขับไล่ยูทงยูทูบนู่นน่ะ หลังคาลงหลังคาล้ำ เจาะน้ำบาดงบาดาลเห็นไหม อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยนี่นะครับ อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทีนี้ มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะทีนี้ มันชัดเจนไหมนะครับ <coughs> กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ ตอนนี้เขายิ่งตาสว่าง เขายิ่งเห็นได้ชัดเจนนะ ยายปู้ก็ได้ออกมาพูดว่าเต็มปากเต็มคำเลยทีนี้นะ
อีเวร อีเหี้ย อีสัตว์นะ ทำไมมึงมาเล่นชาวบ้านแบบนี้ อีส้นตีน อีหน่อดำ
นะครับทีนี้ เห็นไหมทีนี้
พ่อพระเอกทำไมไม่เห็นเอาชาวบ้านมายุ่งมาเกี่ยว เขาโดนเขาก็โดนคนเดียวนะ เขาโดนคนเดียว เขาไม่ซักทอดใคร
พี่ดุจดาว มันไม่คิดว่าพวกคุณเป็นคนบ้านเดียวกับหมอ พี่สาวพี่เขยมัน อะไรนี่ กระทำ เอาเข้ามา เข้ามานะครับ พี่น้อง FC ดันๆ นะครับนะ 800 ไลค์ เหลืออีก 80 เหลืออีก 80 ไลค์นะครับ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าอีนี่เป็นคนบงการ อ้าว วันแรกไปกับอีตีนอุ้งหมูทีนี้ วันที่อะไรครับ หน่วยที่อะไร หน่วยที่ 2 หรือหน่วยที่ 3 ลงมาไง พุ้นไหนครับ ไปซี้คราชพุ้น <laughs> ไปซี้คราชพุ้นครับ แปลงติดทางดำพุ้นค่ะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ คิดว่าแปลงติดทางดำสิบ่เป็นหยังค่ะ คิดว่าสิบ่ผิดค่ะ เพิ่นก็ย่างไปซี้ โอ้ย แท้แล่ แท้แล่ แท้แล่ไปแล้วครับ โอ้ย หน้าเบิดเจ้ย เบิดเจ้ย แท้แล่ แท้แล่ไป หน้าดำปี้ๆ ไป
นี่ค่ะ ของหนูก็ตรงนี้ค่ะ ติดทางดำนี่ค่ะ นี่ค่ะ หม่องนี่ หม่องนี่ค่ะ
โอ้ย แต่แม่นคักบัดนี้ครับ โอ้ย แท้แหละ แท้แหละ แท้แหละไปแล้วครับบัดนี้ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ เออ เป็นจั่งซั้น คือว่ามันติดทางด้านสิบ่ผิดค่ะ โอ้ ปลูกหญ้าบ่ค่ะ นั่นน่ะบุกรุกค่ะ นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะ เห็นไหมล่ะทีนี้ เห็นไหม ในเมื่อมันหมั่นไส้ใคร มันจัดการเลยนะอีนี่ เห็นไหม ยายปงยายปู้เห็นบ่
จัดการมันเลย จัดการมันเลยพี่ตาน้อย นี่ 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 ขี้ดินมันอยู่หม่องนี่เด้อ เดี๋ยวผมจัดการเอง เงินมา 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 เดี๋ยวผมไปรอให้ เดี๋ยวค่ะพี่ เดี๋ยวพี่ตาน้อยค่ะ นี่หนูโอนให้ค่ะ เออ ค่าเครื่องบินด้วยนะ ค่าอยู่ค่ากินผมไม่คิดอะไรมากมายหรอก 30,000 ก็แล้วกันนะ
<laughs> 30,000 30,000 แต่ไม่รู้จุดใครทีนี้
เอา ช่างศอก ช่างศอก ช่างศอกขึ้นรถกับผมเร็วๆ เร็วๆ ขึ้น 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 ไปชี้จุด ชี้จุด เร็วๆ เร็ว เจ้าที่เขารออยู่ เร็วๆ เร็ว
บักห่านั่นก็ไปแล้วบัดนี้ จะไปแล้วบัดนี้ โอ้ย ตาย อันนี้แหละครับพี่น้อง คือกบฏบ้านกบฏเมืองนะ อันนี้แหละตัวนี้พวกนี้แหละครับที่ชักศึกเข้าบ้าน สร้างปัญหาสร้างเรื่องสร้างราว นี่ไง งานการมันมีคนจ้างไม่มี ไม่มีครับ จะหาเงินที่ไหนไปจ่ายค่างวดรถงวดลานี้ คิดแค่อะไรครับ หวังแต่เงิน หวังแก่เงินได้มาแบบง่ายๆ กูไม่ได้สนว่าถูกผิด ว่าชาวบ้านจะไม่ชอบกูว่าไม่ครับ ไม่ได้สน เป็นจั่งใดบัดนี้ ขี้ดินก็ขายไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยบัดนี้ ไว้ ขายไปขายมาครับพี่น้อง ขี้ดินก็บ่เหลือ รถก็บ่ยังไดบัดนี้ <laughs> เออ เอาไว้ขายใส่ค่างวดรถครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เอาเต็กเข้าแล้ว ไปหลงเชื่อมัน
เอารถ เอารถเสี่ยวเอ้ย เอาคันใหม่เลย คันใหม่เลย อันนี้ไปเอามือสอง <laughs> เอาใหม่ๆเลย สีกระดาษควักรถเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย ตาย